สวัสดีครับผม พวกเรานะครับผม TCG Nexus Channel ครับผม กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม กับผมแอดมินสามสิบเจ็ดเองครับผม วันนี้ผมมากับน้องเกิงเหมือนเดิมครับผมวันนี้เรามาอยู่ในส่วนของคลาส
ครับ
หนึ่งใน หก คลาสของ Shadowverse Evolve ผมคือคลาส Royal นั่นเองครับพูดถึงคลาส
よろしくお願いします。
Royal เนี่ย มันแตกต่างจากเกมใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวถ้าอาจจะลืมนะว่า Royal คือคลาส Swordcraft เนาะ
ใช่ ใช่ บางคนเล่นแต่ภาษาอังกฤษมาเนาะอ่า Royal ก็คือคลาส
ใช่ครับผม
Swordcraft นะครับอืม
แล้วก็พูดถึง Royal เนี่ย จุดเด่นของ Royal คืออะไร
มันค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือความ simple ของมัน เพราะว่าคลาส Royal เนี่ย มันก็จะเน้นที่ follower เป็นหลักเนาะ
อืม
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นใครก็อยากจะลง follower ไปตีแหละคลาส Royal เลยเข้าใจง่ายมาก
อืม คลาส Royal เนี่ยที่มันชื่อ Royal เนี่ยเพราะว่าธีมมันคือเป็นแบบว่าเกี่ยวกับอัศวินเนาะเป็นทั้งอัศวิน
ๆใช่ครับ
เป็นทั้งนักรบ เป็นทั้งเจ้าหญิงนักรบ เป็นทั้งน้อง maid เอ๊
ใช่ครับ
ไม่ไม่รู้เกี่ยวอะไรไงแต่ก็เป็นน้อง maid นะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้คุณบอกเกี่ยวกับความ simple นะใช่ไหมมันเข้าใจง่ายมากๆอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่
แล้วเข้าใจง่ายอย่างเงี้ยมันจะเก่ง
แน่นอนครับ เพราะว่าความง่ายของมันนี่เลยครับ มันเลยเก่งไปด้วยครับ เพราะว่า follower แต่ละตัวของมันเนี่ย ก็จะเรียกว่ามีการเล่นที่หลากหลายเนาะอ่าเหมือนกับตัวหนึ่งก็มีใช่มีหน้าที่ของมันอ่า
มีความสามารถที่หลากหลายเพราะตัว มีตัวที่ drop มาตีได้เลย มีตัวที่ drop มาเป็นหวาด มีตัวที่ drop มามีเทคนู่นเทคนู่นนั่นอะไรอย่างงี้
ใช่
แล้วก็
ใช่
มีตั้งแต่ตัวเล็กๆได้ถูกๆเป็นจนถึงตัวใหญ่ๆได้เยอะๆตีแรงๆอะไรอย่างงี้ที่เก่งๆ
ตัวใหญ่เลยอ่า ใช่ก็เลยทำให้แบบมันเก่งในตัวของมันเอง
Aggro Royal เนี่ย ตัวที่เด่นๆเลยตัวหนึ่งก็คือ Quick Blader ตรงนี้ได้หนึ่ง
鈍いな。
ใช่ครับ
ตีหน้าเลย
อ่า
ตีหน้าได้เหมือนเดิมเหมือนในเกมเนี้ย
ใช่เรา
แถมวัวได้ด้วย
ใช่เห็นมายังไงก็หน้าตายครับ
ครับผมก็ลงมาก็หนึ่งหน้าครับหนึ่งหน้าครับอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
แล้วก็คอนเซปต์ของ Royal เนี่ย อีกจุดหนึ่งคือการเรียกอ่าเรียกเรียกลูกน้องแล้วกันเรียกโทเค็นทหารออกมาอะไรอย่างงี้
เรียกโทเค็น อ่าครับ
ก็ยังมีการ์ดที่สามารถเรียกโทเค็นออกได้ follower ที่เรียกโทเค็นออกมาได้ก็คืออย่างอ่า Undead Knight
ออนไลน์ ไนท์ครับ
ที่เป็นวัดสองหนึ่งหนึ่งเรียกโทเค็นอ่า Knight หนึ่งหนึ่งออกมาได้อะไรอย่างงี้
ไนท์หนึ่งตัวอ่า
แล้วก็ตัวโวสุดยอดของพวกเราครับผม Floral Fencer
Floral Fencer
นะฮะไล่สามแล้วก็นะจ่ายอีโวเพิ่มหนึ่ง
ใช่เรียก
ก็เรียก Steel Knight ที่เป็นโทเค็นสองสองแล้วก็
Steel Knight แล้วก็ไนท์ออกมา
Knight ออกมา
ใช่
เทคการนอกจากแบบว่าเป็น aggro ตีหน้าตีหน้าตีหน้าเนี่ยก็มีเทคที่เอาไว้ป้องกันตัวเองเนาะ
ใช่ครับ
อย่างเช่นในส่วนของออเรเลีย
ใช่
เป็น legend ของตัว อ่าบล็อกแรกเนาะอะไรอย่างนี้ออเรเลียก็จะเป็นเหมือนเดิมมีเทคเพิ่มขึ้นมากมาย
ใช่ ใช่มี keyword เพิ่มขึ้นมาเยอะเลย
ส่วนแรกคือเป็นอ่าวาด
วอร์ดอ่า
อ่าลัสได้
ใช่
ตีหัวตั้งได้
ตีหัวตั้งเลยด้วย
แล้วแถมลงมาอีกฝั่งบอร์ดเยอะก็มีออร่าอีกแถมบวกพลังอีก
ใช่ ใช่ใหญ่มาก
เก่งตัวนี้เก่งมากใหญ่มากๆ
ครับ
พูดถึงการป้องกันแล้วการป้องกันที่ดีคือจำนวนเนาะ เราพูดถึง legend ตัวนี้ไปไม่ได้ครับผมคือ
ใช่
legend อ่าในส่วนของโอโตฮิเมะเนี่ย
ครับ
โอโตฮิเมะเนี่ยเป็น legend ของอ่าตัวของ booster แรกเนาะที่ลงมาเสกตัวบริการด
ใช่ ของมันได้
ที่มีวาดออกมา
ใช่
แล้วโอโตฮิเมะเนี่ยมีร่างโวสุดสวยเลยที่สามารถเสกไอโอโตฮิเมะบริการดออกมาถึงสามตัว
ใช่ครับ อ่า
แล้วก็มีวาดด้วย
หลายๆคนน่าจะอยากได้ใบนี้แน่นอน
ก็เราพูดถึงในส่วนของ follower ไปแล้ว Royal เนี่ยมี spell กับ amulet แบบไหนบ้าง
ก็เนื่องจากคลาสมันเน้นที่ follower เป็นหลักครับ ส่วนใหญ่พวก spell กับ amulet มันก็จะเน้นการเรียก follower แล้วก็การที่จะช่วยทำให้ follower เราเก่งขึ้นเนาะ
ใช่ อย่าง spell ก็มีเวทไล่ห้าเนาะอนาวิดาคอมมานเดอร์เรียกโทเค็นออกมาสามตัว
ใช่ครับ
มีทั้งโทเค็นที่มี
ใช่
Storm ได้ แล้วก็เป็น Steel Knight กับ Knight เจ้าเดิมเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็มี amulet ที่ทุกคนน่าจะใช้กันก็คือ Banner
Banner
ซึ่ง Banner เนี่ย
อืม
ของตัวของ Super Evo เนี่ย ไม่ไม่สนใจนะว่าไปบวกใครนะ ขอแค่เป็นการ์ดใน Royal ก็พอใช่ไหม
ใช่
แล้วก็บวกบวกหน้าหนึ่งบวกตูดหนึ่งด้วย เก่งมาก
ใช่ใหญ่มาก
ใหญ่มากๆ ข้อดีข้อเสียของ คลาส Royal เนี่ย เป็นยังไง
แน่นอนว่าจุดเด่นของมันนะครับ ก็คือการแพรบอร์ดแล้วก็ความเข้าใจง่ายของมันเนาะ อืมเนื่องจากคลาสมันก็คือเล่น
อืม
follower เป็นตัวตรงเลย
อืม
อ่าก็เน้นที่ follower เก่งๆ แล้วก็เล่นเลยก็จะเข้าใจง่ายเหมาะกับมือใหม่มาก
แต่ก็คือแพรบอร์ดเร็ว การ์ดเข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องมีท่าแล้วซ้อน
ครับ
ลงตีลงกัน ลงตีลงกันทำอยู่แค่นี้
ครับ แต่ก็ด้วยความที่มันถึงมันจะเล่นง่ายครับ แต่มันก็ยังเก่งอยู่เนาะ
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าในความเรื่องง่ายของมันก็กลายเป็นข้อเสียไปด้วย
ใช่
เพราะว่าการ์ดในคลาสเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้ทำให้ deck ที่จัดมีความหลากหลายก็จริง แต่ว่าการ์ดแต่ละใบก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรทำให้บางทีเราพุ่งเส้นตรงเลย
อาจจะ ใช่
ไม่มีไม่มีท่าซิกแซกอะไรเลย
ใช่ อืม
ทำให้แพ้ทาง deck บาง deck ที่มีอะไรเขาเรียกอะไรสามารถที่จะยุ่งกับตรงนั้นของเราได้ เช่นการเคลียร์บอร์ดเราได้
ใช่พลิกแพลงได้
หรือลง จังก้าตัวใหญ่ๆออกมา ที่สามารถที่จะป้องกันการโจมตีเราได้ถูกต้องไหม
ใช่ ก็จะอาจจะเป็นปัญหาได้ถ้าเกิดเราหาการ์ดที่จะมาแก้ไม่ได้เนาะ
เข้าใจฮะ ก็ เป็นข้อดีข้อเสียนะของคลาส Royal อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
อ่ะไปก็วันนี้ก็เรามีตัวอย่าง deck ที่มาแนะนำด้วยนะ
ครับ
ก็ในส่วนของ deck เรามีสอง deck ด้วยกันนะฮะ deck แรกที่ผมนำคือเป็น aggro เนาะเข้าใจง่ายมาก aggro นี่คือ ต้องเกินเห็นใช่ไหมเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ยหนึ่งตรงตีสองตีสามตีนี่ทำอยู่แค่นี้
ครับ ก็ลงตีครับ ลงตีลงตี
ลงตีตีตีครับเข้าลงตีมาก็เอาตัวใหญ่ไปเคลียร์เขาอะไรอย่างงี้ทำอยู่แค่นี้จริงๆ
อ่า ครับ เรามานับเลขกันครับ เท่าไหร่ บวกเท่าไหร่ได้ยี่สิบเนาะ
อ่ะสำหรับคนที่รู้สึกว่าโอ้ยรอย aggro มันเป็นอะไรนะเป็นวิถีของคนเถื่อน เราก็จะมีในส่วนของ
<laughs>
midrange Royal ฮะก็ในความเป็นจริงผมก็ไม่รู้สึกว่ามันต่างจาก aggro ตรงไหนเลย แต่ว่าก็มีการ์ดที่เพิ่มเข้ามาการ์ดที่การ์ดที่ aggro Royal ไม่ใส่นะเพราะ aggro Royal ต้องการการ์ด cost ต่ำที่มีคุณภาพ
ใช่
เช่นดิ้งดอง
ครับ
ลืมแล้วดิ้งดองชื่ออะไรช่างมันแล้วกัน เรียกว่า
เบลแองเจิล
ฮะอะไร
เบลแองเจิลเออ
เบลแองเจิล อ่ะเรียกดิ้งดองกันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
Royal ด้วย ไม่ใช่ Royal ด้วยแต่เก่ง
ครับ
แล้วก็มีในส่วนของเอมิเลีย ที่ผมก็ชอบเอมิเลียเหมือนกัน
ใช่
ใช่
เอมิเลียไหนครับ
เอมิเลียได้ได้สี่ได้สิเอมิเลียได้สี่
อ๋อโอเคโอเคเอมิเลียด้วยนะเอมิเลียนี้
เอมิเลียนี่เอมิเลียนี่เก่งเก่งเก่งตัวนี้เอมิเลียได้สี่ตัวนี้เก่งอ่ะแล้วก็มีในส่วนของการ์ด
โอเคโอเค
legend ใหม่ล่าสุดเราเลยคืออเล็กซานเดอร์ฮะ
อเล็กซานเดอร์ ครับ
ที่เราไม่ได้ตีสิบสี่ทีเราตีกี่ทีก็ได้ตอนที่คุณมีมอนให้ผมตีนะฮะเป็น body ห้าเก้าเก่งมากเป็นทั้งสอง
ใช่ครับ
deck ฮะเป็นทั้ง deck mid-range และ aggro ใครสนใจจัดลองจัดตามมาได้ฮะหาของไม่ได้ฮะเราวุฒเราอยากเล่นหาของไม่ได้ทำไงดีแน่นอนครับผม
เปิดบล็อกครับ
ใช่ครับเปิดที่ไหนอ่ะ
ที่ไหน
เออเปิดที่ไหนเปิดไหนนี่เราทั้ง เอส ดี Booster ครับผมของ Shadow Evo นะฮะสามารถหาซื้อได้ครับผมที่ร้าน TCG Nexus ของเราเนี่ยครับผม ก็ร้านก็อยู่ไม่ ไม่ไกลเนาะ
ครับ
อยู่ลาดพร้าวยี่สิบสามนะฮะใครสนใจ อยากจะดูการ์ดไม่ใช่ของ Shadow เนาะของเกมเกมการ์ดในเคอร์บูชินะฮะก็สามารถมาดูได้ที่ร้านของผมสั่งซื้อออนไลน์ได้ฮะมีช่องทางออนไลน์เหมือนกันนะฮะก็สำหรับนี้ผมสำหรับคลาส Royal ก็จบลงแค่นี้ครับผมก็ฝาก TCG Nexus Channel เอาไว้ในอ้อมใจนะผมสำหรับนี้พวกเราผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ